ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ทนายห้วยราชครับมารายงานตัว กำลังคึกคืนครับผมกำลังคึกคืน จับจองหา หมองครับผม น้ำพึ่งมากครับ คึกคืนครับหมองนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ้งหมองนี้ครับผมเขย่าพึ่งใส่น้ำพึ่งมาป่าบ่เนี่ยมาฮอด เดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นมาครับผมนี่ ติดตามครับ จองอยู่นี่ละมือสองมือบ่ไปใช้แล้วครับผม ก็เพิ่งกำลังลงไปวานครับไปล่องวานครับผมน้ำพึ่งมา ทั้งบุญก็มีสะดุ้งครับผม พี่น้อง ไม่ยังล่ะถึกไหมล่ะครับผมพี่น้อง
มาจากว่า ไปทางไหนดูเนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับปลาขาวครับผม
ปลาขาวธรรมชาติ
นี่บู๊ไปอีกเก่งก็มีบานี่ อีกยังมามันจะกระโดดมองนี่ครับพี่น้องถาเบิ้งได้ครับ
ปลาเก่งหลายคน
นี่ อันนี้ปลาอีหยังกันสินี่
ปลาอีด
ปลาอีดปลาอีดนี่
ครับปลาเก็ดน้อย
นึกว่าปลาจีนโมเมนต์ตัวนี้
โอ้คล้ายๆกัน
มันขายเก็บมันหน่อยนะ ได้ขึ้นมาแล้วครับผม
มันเป็นแผลอะไรมัน
มันเกี่ยวนั่นกันครับ
โอ้ไปคุณเอาแผลปลาแผล เฮ้ย
กำลังว่านอีกครับผมกำลังว่านอีกไปอีกแล้ว
ฮะ อะไรวะ
เอาล่อรุ่นครับผม
บ้านไม่ล้น
เฮ้ยมียังบ่
อีกแล้ว
ปลาขาวหน่อยครับ ปลาขาวบ่ใหญ่ เดี๋ยวอีกยังมาตัวใหญ่ที่ขึ้นมาครับนี่น้ำมันพึ่งมาพี่น้อง เปลี่ยนกันลงไปว่านครับผม อัน บางนึงอันลืมให้พี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับผม ผลงานครับเบิ้งเอาครับ
เตยหอยตะเพียน
นี่ อีกยังน้อยก็สิเต็มนี่
กินดี
นี่ครับผม เบิ้งเอาครับ ปลาขาวครับผมปลาขาว
ไป
ผู้ใดได้หลาย มีคนได้หลายพอเราบอก
ไปจับปลาดิ
เอาพี่น้อง
นี่เยอะแยะดิ
ไปเรื่อยๆครับผม
ถ้านุ่มมัดอย่าง ถ้านุ่มมัดอย่าง
เปลี่ยนกันลงไปว่านครับไปอีกแล้ว นี่ เอา ผ่านไป อึ๊บ โอ้ยว่านเนี่ยก็บ่แตก ออกจากทางนั้นมาครับผมพี่น้อง มาเบิ่งทางสะดุ้งครับ บ่รู้ว่าได้หลายหรือน้อยแล้วครับผม ผมคิดว่าน่าจะได้หลายครับ
มันบ่รู้ว่าน้ำ
ยกอีกแล้วครับผม มีหยังบ่
มีบ่เนี่ย
มี เพิ่นได้ตลอดเด้ นู่นเต้นดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง
งอๆ นะ
เอ้ย เอาสะดุ้งครับผม
ได้ของเขาอยู่
ปุ่นอยู่ในอันกระสังเพิ่นขังไว้บ่หน่อยๆ ดิ
โอ้ ยกกระเซ้าเนาะ
นี่ตักแล้วครับผม ตักแล้ว นี่สะดุ้งครับ เอาไปเรื่อยๆ ทีละ 10 ตัวครับผม 20 ตัว สะดุ้งครับ สะดุ้ง เห็นเป็นสะดุ้งครับผม อักเอาผู้เดียวเลยครับ มีผู้เดียวพร้อมครับผม สะดุ้ง เกาะสาย บ่มีตายครับ สดๆ เทลงในกระสังขังไว้ต่อครับผม สิบ่คือหว่านแห สิบ่คือใส่มองครับ ใส่มองใส่ด่างครับผม บ่มีพลาดครับผม สะดุ้งถืกตลอดครับ ยกอีกแล้วครับผม เบิ่งเอาพี่น้อง ทีละ 10 ตัว 20 ตัวครับ นี่ เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ อักเอาเลยครับ อยู่ผู้เดียวครับผม บ่มีคู่แข่งพร้อม เทลงไว้ สดๆ ครับผม เอาอีกแล้วครับ เต้นดงเดงอีกแล้ว พี่น้อง สงสัยแหมื้อสิบ่สู้สะดุ้งครับมื้อนี้ บ่สู้แท้ๆ ครับผม เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 คือผมว่าแหละ นี่ครับผม นี่ นี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม ลง บ่โดนนะครับพี่น้อง หลังจากยกแล้วนี่ พุ่นน่ะเทลงแล้วครับผม เทลงแล้วครับ หลังจากยกแล้วเอาลงไป จุ่มลงน้ำบ่โดนนะครับผม ก็ยกขึ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งจักนาทีครับผม เพิ่นสิเอาลงไปแช่จักนาที แน่ บ่ถึงนาทีนะครับ ยกขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าเพิ่นฮ้องโอยๆ อยู่ครับ มันไปเคียงสายอันโทรศัพท์ สายไอ้ บ่แม่นไฟฟ้าครับ สายพวกสื่อสารครับผม นี่ไต่อีกแล้วนี่ เห็นบ่นี่ ยกบางครั้งก็จิฟุกครับ ถืกหลายมันมาเป็นหมู่ครับผม ปลามันสิแล่นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ปลามันดันน้ำขึ้นมาครับผม นี่เอาลงไปอีกแล้ว อุ้ย บาดนี้ครับ บุญน่ะ ตักเอาละครับผม บุญน่ะ ปลากำลังขึ้นมาครับผมพี่น้อง สงสัยเพิ่นยกอยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ยกอยู่เบิดมื้อแท้ๆ มื้อนี้ครับ มาอยู่คนละฝั่งครับผมพี่น้อง พุ่นเทลงเบิ่งเอา เบิ่งเอาครับ จวกนี่ 10 ตัว 20 ตัวครับ แต่ละบาทครับ มันมาเป็นหมู่ครับผม ยังแต่เบิ่งเพิ่นยกอีกสิถืกบ่ครับผมพี่น้อง ลุ้น อยู่ในอันเขียวๆ ที่เพิ่นขังไว้หลาย ได้หลายแท้ครับผม เอาลุ้นไปครับผม มีหยังบ่ เต้นดงเดงบ่ ยก ยก นี่ได้คือเก่าครับผมนี่ ได้คือเก่าครับผม เอา หัวนี้บ่หลาย เอามือจับเอาครับ พี่น้องที่เห็นว่าอยู่ในกระสังเพิ่นที่ขังไว้นะครับ มันดิ้นอยู่ครับผม ลุ้น พี่น้อง ลุ้น ลุ้น กระโดด พี่น้อง มันกระโดดครับผม พุ้นน่ะ โอ้ ถืกงวดนี้หลายแท้ครับนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กระโดด พุ้น สั่นลงเกาะอยู่กับบ่ติ บ่ลงครับผม เอา โอ้ย งวดนี้ บาดนี้ถืกหลายครับ เบิ่งเอาครับ นี่ ตักเอาครับผม ยังมันเกาะอยู่สะดุ้งอยู่ข้างบนนั่น ปาดโต บาดนี้พี่น้อง ปลด ปลดครับ ปลด มันเกาะครับผม หุ่นขาวๆ อีกตัวหนึ่งไงทั้งนี้ ปลดเอา เป็นดงเดงเลยครับเมื่อกี้นี่ครับผม เอาลงไป เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิเทนะครับ ตักว่าได้หลายบ่พุ้นน่ะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เอ้ย ไปเรื่อยๆ เบิดมื้อนี่เต็มแท้กระสังนั่นครับผม อยู่เบิดมื้อเต็มแท้ เอาอีกแล้ว โอ้ เต้นออกกระพองนั่น <laughs> พี่น้อง แสดงว่าปลามันขึ้นทั้งพุ่นหลายครับ นี่ นี่ไปเรื่อยๆครับ ทีละ 10 ทีละ 20 พี่น้อง โอ้ ผมอยากพาพี่น้องย่างข้ามไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าอันตรายครับ น้ำหลาย ไปบ่ได้ครับผม ป่ะ เดี๋ยว เพิ่นว่าทางหุ่นโล่งถ่ายถนัดวัน เพิ่นบอกครับผม เอา ลงไปครับผม นี่รอสักครู่ เดี๋ยวยกขึ้นเต้นดงเดงครับผม เทลงไป ไปเรื่อยๆ เบิดมื้อละมื้อนี้ มื้อแลงก็สิได้นอนบ่ครับผม เต้นบ่ โดงเดงบ่ เต้นอยู่ครับผม เต้นอยู่ นี่ได้คือเก่าครับผม ได้หลายพร้อมพุ้นน่ะ เอา อัก บ่พอ เอามือจับพร้อม มันกอครับผม สุดยอดครับ อันนี้สะดุ้งนะครับผม เห็นเป็นสะดุ้ง อยู่บ้านเอิ้นสะดุ้งครับ เขาเจ้าเอิ้นยอครับผม เทลงไป เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ พี่น้อง ยกอีกแล้วครับผม เห็นเป็นสะดุ้งยกอีกแล้ว อึบ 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 ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ คือบ่สะดุ้ง คือเก่าครับผม เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 คือเก่าพี่น้อง ตัก นี่เลย เฮ็ดง่ายๆ นะครับผม แนวตักซุมื้อนี่ สิสังเกตว่า โอ้ย สังเกตว่าเขาเจ้าดัดแปลงขึ้นมา ตักง่ายๆ เลยครับผม แต่กี้นี้ เอามือเอาหยังจอกๆ เอามันยากครับผม นี่ครับผม ยกยอเพิ่นหมานครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดดัดแปลงให้ง่ายขึ้นครับ สะดวกสบาย ปาบลงไปอีก เทลงไว้คือเก่า นี่ เต็มแท้ เต็มแท้ครับผม มื้อนี้เต็มแท้ อ้าว ยกครับ ยก อืด พี่น้อง ลุ้น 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 อืด อืด เต้นแล้วครับ เห็นกระโดดอยู่ครับผม สิมีหมู่บ่ครับผม เบิ่งเอาครับ ได้ตัก ได้ตักครับผม เต้นแล้วครับผม สะดุ้ง เห็นเป็นสะดุ้งคือเก่าครับผม บุ้ย ตักลงไปในน้ำเลยครับ <laughs> ตักเรียบร้อย วางลงครับผม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ เบิดมื้อ มื้อนี้เบิดมื้อ เบิดคืนพร้อม เบิดมื้อเบิดคืนเลยครับมื้อนี้ มีเท่าใดเอาให้เบิด <laughs> ยกครับผม เพิ่นบอกว่ามื้อวานนี่ยกครับผม อีกหม่องหนึ่ง เบิดมื้อ บ่เบิดมื้อครับผม ได้ 100 กิโลครับผมพี่น้อง มื้อวานนี่ได้เป็น 100 กิโลครับ แต่ตัวใหญ่ว่าเพิ่นว่า ปาดโธ่ หามากินหมานคัก สะดุ้งครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง เพิ่นบอกว่าตัวใหญ่มื้อวานนี่ ใหญ่กว่านี้ ได้เป็น 100 โลครับ มื้อวานนะ น้ำบ่ได้หลายปานนี้ <laughs> จนเจ็บแอวครับ มื้อวานนี่ยกปลาครับผม มื้อนี้บ่สู้เทาะ บ่เทาะมื้อวานเพิ่นว่า มีปลาแล่นขึ้นมาบ่ ปลาแล่น เพิ่นมองเห็นปลาเพิ่นอยู่ข้างล่างครับ ผมอยู่ไกลครับ ผมอยู่ถนน ซูมเอาพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เพิ่นยกโชว์ครับผม อุ้ยครับผม ปลานะครับ อยู่ในกระชังนะครับผม คันแม่นเนาะ บ่แม่นกระชังขาดบ่ ฮ้องโอ้ยมื้อหนึ่ง กระชังขาดบ่ ว้าย อืด อืด เต้นแล้วครับ กระโดดอยู่ครับผม นี่ได้ตักไปเรื่อยๆ ครับผม เอา โอ้ อ่อนซ้อนนี่ หมู่บ้านผมบ่ได้มาครับ ค่าหว่านปุ๋ย ค่าเฮ็ดยากอยู่ครับผม เพิ่นว่าได้เป็น 100 โลว่าซั่น เอา จัดไปครับผม หาอยู่หากิน หันมาเบิ่งทั้งแหครับ
อาจารย์ยืน อันนั้นยืนเก๊ก
อันนี้ต้อง
ใส่ความมันหวานสะใจ
โอ้มีออกกำลังกายทุกส่วน
ห่วย
อันนี้อาศัยความมัน
ได้ล่ะ ใส่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ห่วย นี่มันไอ้แพสะดุ้งครับผม แนวนี้ ช่วยสิมาปลดเนาะ
ของเขา
<laughs> ปุ่นนะปุ่นครับ ยกเอา ยกเอาครับผม
ไม่ได้เนี่ย ย้ายไม่ถึงซ้ำ
<laughs> เอา ยกเอา ยกเอาครับผม
เขาได้หลายๆ เขาไปแล้ว คืนนี้
วานเมื่อกี้ครับผม ดึงขึ้นมาครับ
ถ้าออกมานี่น้ำล้นพอดีเลย คนนั้นนี้
บัว ปลากระแยงน้อย
มาแล้ว
<laughs> ปลากระแยงเริ่มมาแล้วครับ เพิ่นว่า มันต้องยังเมื่อคืนนะ ปลากระแยงเนาะ
แม่นเหรอ
ไปติดตามทางสะดุ้งอีกครับผมมา ยก พี่น้อง ยก อืด อืด มีบ่ เป็นยกยากๆ มีคือเก่าครับผม มีคือเก่า นี่ นี่ โอ้ ผมอยากพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งครับผม ย่างลงไปบ่ได้ครับ น้ำหลายครับผม อยากพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานเพิ่นนะ แต่ว่าน้ำหลายครับ ย่างยากครับผม เอ้ย ลงไป นี่ โอ้ กระโดดครับผม พี่น้อง ส่งสิถืกหลายเนี่ย คือกระโดดครับผม ส่งสิถืกหลายบาทนี่ครับ เอา หลายอีหลีครับ บุ้ย พี่น้อง ถืกหลายอีหลีครับผม บาทนี้เบิ่งเอา นี่ นี่ ตัก แต่ว่าแนวตักเพิ่นดีให้ครับผม เฮ็ดง่ายๆ ครับ ตักทีเดียวปาดเลยครับผม ถืกหลายครับ เมื่อกี้นี่ เอา ปกติเทลงครับ ถืกได้หลายก็ตักง่ายนะครับ พู้นนะครับผม เบิ่งเอา นี่สะดุ้งน้อยๆ หนึ่งเด้อนี่ อึ๊บ 10 20 ตัวพุ้นครับ เพิ่นขยันครับ นี่ เซียนสะดุ้ง
ครับ เฮ้ย เฮ้ย เลย ตักได้เลยของ
<laughs> ถือคือเก่าครับผม เอา ตักเอา <laughs> เบิดมื้อนี้ได้แท้ครับผม เต็ม เต็มกระชังแท้ เอา พี่น้อง อยากพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ครับ ฝั่งทางพุ้น แต่ว่าไปบ่ได้ครับ มันย่างยากครับผม มีหนามคือผมว่าแหละ เอา ครับผมพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแห แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันบ่ขึ้น บ่มีหม่องหว่าน เฮ็ดบ่ทันพร้อมครับ นี่เฮ็ดบ่ทันพร้อมครับ เพิ่นว่าน้ำมาไวโพดเกินไป เฮ็ดบ่ทันครับ หมานสะดุ้งเลยครับผม นี่ หมู่บ้านนี่ได้เป็น 100 โลครับ หมู่บ้านนี่ ยกอีกแล้วครับผม อืด อืด อากลากคือเก่าบ่ อากลากคือเก่า แหแพ้เลยครับผมพี่น้อง แหแพ้ครับผม เอ้า พี่น้องครับ ตั้งใจว่าจะมาถ่ายซุมหว่านแห บ่ได้ครับ เพิ่นบอกว่าสู้สะดุ้งบ่ได้ครับตอนนี้ ติดตามครับ ในห้วยราช ศิวะ ศรีแก้ว นี่มาพ้อยกสะดุ้งหมานครับผม สะดุ้งหมานมื้อนี้ เดี๋ยวจิกลับบ้านก่อนครับผม ติดตามครับ เดี๋ยวจิไปหาเขาเจ้าหว่านหม่องใหม่เรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องหว่านแหหม่องใหม่ครับผม ย้ายหม่องก็ได้ครับ ติดตามครับผม พู้นเขาเจ้ามากันเรื่อยๆ ครับ <laughs> สวัสดีครับผม ผมจบคลิปพอดีเลยครับผม <laughs> สวัสดีครับผมพี่น้อง <laughs> นี่เซียน ไปทางไหนนี่ ไปทางไหนนี่ ข้างล่าง แหอยู่ แหน่ะ
ก็ตื่นเจอ ด่างใส่หมู่บ้านตอนเย็น
บ่
มาทีละบึ้มไปเลยขาดกระจาย
โอ้
อุตส่าห์ลงทุนกัน ลงตอนเย็นไม่ถึง 2 ชั่วโมง
ด่างที่กักไว้
ไปเลยบึ้ม
บ่ได้เก็บ
เก็บไม่ทันแล้ว มาทีเดียวมันแป๊บเดียวเอง โอ้ยหำ